ข่าวรวมแรงวันบวร วันจันทร์ที่ 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2557 ลมหนาวท่ามกลางอากาศสดชื่น ยาม 6 โมงเช้า เป็นวันที่ชาวชุมชน และนักเรียนสมสิกขา มาร่วมแรงร่วมใจกัน ในวันบวร อาบแดดอุ่นๆ ในพื้นที่แปลงกสิกรรมของชาวชุมชน นับถอยหลังเข้าสู่งานกสิกรรมเพื่อฟ้าดินในแต่ละจุดดังนี้ครับ พื้นที่แปลงกสิกรรม ริมมูลฝั่งตะวันตก ชาวคุ้มสีชมพู ร่วมกันขนผักตบชวาจากบุ่งในชุมชน เพื่อมาคุมหญ้าบริเวณโคนต้นเผือก และปูแผ่นพลาสติก คลุมหญ้ารอบๆ เพื่อหยุดการเจริญเติบโตของหญ้า และผักตบชวาที่นำมาพูนโคนต้นเผือกทำให้ต้นเผือกได้รับธาตุอาหารจำนวนมากอีกด้วยเช่นกัน โดยอาติกอุบลวรรณาผู้ดูแลงานครับ ในเขตพื้นที่สีขมาศนักเรียนหญิงจากคุ้มสีเหลืองและสีม่วง ร่วมกันกรอกดินผสมขุยมะพร้าวเพาะกระหล่ำปลีใส่ถุงเตรียมนำไปจำหน่ายในงานกสิกรรมเพื่อฟ้าดินที่จะถึง โดยท่านสิกขมาศผาแก้ว เป็นแม่ฐานครับ ที่สวน 255 ช่วงแดดอุ่นๆ ชาวคุ้มสีแดง สีส้ม สีเหลือง และสีม่วง ลงถอนหญ้าที่แย่งสารอาหารในแปลงกระเทียม และต้นมะเขือเปราะ ให้เจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว โดยคุณพ่อแรงผักเป็นแม่งานครับ แผ่นดินกสิกรรมผืนนี้ หลอมรวมเข้าด้วยแรงกายแรงใจของหมู่เหล่าผสมผสานความสามัคคีและความยินดี สนุกสนานร่วมกัน สร้างสรรค์อาหารเกื้อกูลโลกต่อไป เจริญธรรมสำนึกดีครับ
รอบรั้วสมสิกขา
เจริญธรรมค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันอาทิตย์ก็ได้นำคณะนักเรียนสมุนพระรามค่ะ ออกมาทำกิจกรรม ซึ่งในโครงการบูรณาการการศึกษาบุญนิยมค่ะ มันก็จะมีการทำกิจกรรมจากสถานการณ์จริง ซึ่งเด็กพวกนี้ก็ได้ทดลองฝึกหัดมาบ้างแล้ว และวันนี้ก็เป็นครั้งแรกค่ะ ที่นำพวกเขาออกมาสู่ตลาดภายนอก ซึ่งวันนี้ก็จะมีครูลูกมาด้วย 3 คน แล้วก็มีผู้ปกครอง นะคะมาช่วยกันที่สร้างสีสันให้กับสลัดโลวันนี้ก็คือดนตรีค่ะมีดนตรีเพราะว่าที่เราได้ตั้งโต๊ะเนี่ยมันอยู่ที่ค่อนข้างจะไม่อยู่ในระดับสายตาเนาะก็มีนักร้องช่วยประกาศโฆษณาขายให้ก็เท่าที่สังเกตเขาก็มีความตื่นเต้นพอสมควรแต่ว่าเนื่องจากว่างานสลัดโลเนี่ยมันเป็นงานที่จะต้องมีการเตรียมการล่วงหน้าซึ่งเด็กของเราก็ได้เริ่มเตรียมการตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะก็จะมีการเก็บผักเก็บดอกไม้แล้วส่วนหนึ่งก็ทำน้ำสลัด แล้วก็ได้เตรียมพร้อมจนกระทั่งตี 5เมื่อเช้าเนี่ยก็คือขนทุกอย่างขึ้นรถแล้วก็มากันค่ะซึ่งก็เห็นความอดทนและความเพียรของเด็กนะคะเพราะว่าอากาศเมื่อเช้านี่รู้สึกจะหนาวก็พอตื่นขึ้นเขาก็ไม่มีปฏิกิริยาคัดค้านอะไรก็คือตื่นเต้นที่จะได้มาพอมาถึงที่อุทยานแล้วก็มีการจัดโต๊ะจัดอะไรซึ่งพวกเขาเคยทำมาแล้วค่ะก็เลยทำให้ง่ายขึ้น แล้วก็มีการโฆษณาขายของ คิดเงินเด็กบางคนไม่เคยจับเงินจริงมาเลยนะคะเป็นการบูรณาการวิชาคณิตศาสตร์ เขาก็ทำได้พอประมาณค่ะ วันนี้ก็เตรียมสลัดมา10 กิโลนะคะขายได้6 กิโลก็ถ้าเป็นแม่ค้าทั่วไปก็คงจะถือว่าดีมากๆนะคะสรุปว่าก็ประสบความสำเร็จค่ะ
ราชธานีอโศก การศึกษาบุญนิยมหนุนนำโลกบุญตามปกเธอทำนำพา
ข่าวเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัด ตรวจอาคารอย.เตรียมส่งเข้าประกวด เมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2568 เวลาประมาณ 10 นาฬิกา ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกล้าธรรม อาดอมไพร และทีมงาน ได้ให้การต้อนรับคณะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี หรือ สสจ.นำโดยคุณสวนิต สุวรรณราช เภสัชกรชำนาญการกลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภค และเภสัชสาธารณสุข สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี ได้เดินทางมาตรวจความพร้อมของอาคารแพ็คสินค้าอย.ของชุมชนราชธานีอโศก และจัดทำเอกสารเพื่อส่งอาคารหลังนี้เป็นตัวแทนเพียงแห่งเดียวของจังหวัดอุบลราชธานี เข้าประกวดรางวัลอย. Quality Award ปี 2568 ประเภท สถานประกอบการดีเด่น และยังได้นำสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชน ชัยยาอบเกลือ ของชุมชนราชธานีอโศก ให้เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ตัวแทนจังหวัดอุบลราชธานี เข้าร่วมประกวด ประเภทผลิตภัณฑ์สุขภาพดีเด่นอีกหนึ่งรางวัล ซึ่งทางสสจ.ได้ดำเนินการเก็บบันทึกเอกสารทุกกระบวนการในการผลิตจนถึงมือผู้บริโภค ตั้งแต่การปลูก เก็บเกี่ยว ล้าง ตาก คั่ว แพ็คบรรจุ จัดจำหน่าย ที่จะต้องได้มาตรฐานตรงตามสำนักงานอาหารและยาหรืออย.กำหนดไว้ คุณสมนิตได้กรุณาแนะนำทีมงานให้ดำเนินการทางด้านบุคลากร สถานที่ และผลิตภัณฑ์ ให้ถูกต้องตรงกับมาตรฐานที่ทางอย.กำหนดไว้ ต้องขอขอบคุณคณะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี ที่ได้กรุณาให้เกียรติเลือกสถานที่ และสินค้าชุมชนราชธานีอโศก เป็นตัวแทนของจังหวัดอุบลราชธานี เข้าประกวดรางวัลอย. Quality Award ปี 2568 ครั้งนี้ด้วยค่ะ ข่าว อัปเดตโรงเรือนพ่อเลี้ยงไข่ผำบ้านราช เช้าวันที่ 20 ธันวาคม 2567 เวลาประมาณ 7:30 น.ท่านสิกขมาศกล้าข้ามฝัน สิกขมาศต้นข้าว ได้มาร่วมประชุมกับทีมงานพ่อเลี้ยงไข่ผำแบบโรงเรือนบางส่วน ที่โรงเรือนพ่อเลี้ยงไข่ผำหลังโรงสี ที่ประชุมได้รายงานถึงงานก่อสร้างโรงเรือนที่ก่อสร้างแล้วเสร็จกว่า 90% ยังเหลืองานเดินระบบไฟฟ้าที่โรงล้างและบรรจุอีกเล็กน้อย บริเวณนี้ค่ะก็จะมีโรงเรือนอยู่2หลัง คือโรงเรือน A เป็นโรงเรือนพ่อเลี้ยงไข่ผำแบบกึ่งปิด มีบ่อปูนขนาด 17.5 คูณ 4 เมตร จำนวน 3 บ่อ ได้ทดลองปล่อยไข่ผำเพาะเลี้ยง ซึ่งนำมาจากบ่อดินที่ท่านสมณะเด่นตะวันดูแลอยู่ ตั้งแต่วันที่ 8 ธันวาคม 2567 ขณะนี้ก็ยังอยู่ในช่วงทดลองเลี้ยง และพัฒนาสูตรปุ๋ยอินทรีย์ ให้เหมาะสมกับการเพาะเลี้ยงในบ่อปูนค่ะ โรงเรือน B เป็นโรงเรือนพัฒนาปุ๋ยสำหรับไข่ผำที่ทีมงานจะนำธาตุอาหารแบบอินทรีย์สูตรต่างๆมาทดลอง เพื่อเร่งการเจริญเติบโตของไข่ผำ และยังมีห้องล้างและบรรจุไข่ผำแบบกึ่งปิด ซึ่งจะเป็นห้องล้างสะบัดแห้ง และบรรจุที่ได้มาตรฐานพร้อมส่งถึงผู้บริโภค ด้านหลังโรงเรือนก็ยังมีบ่อพักน้ำทิ้ง จากบ่อเลี้ยงผำที่จะบำบัด แล้วนำมาใช้รดน้ำพืชผักที่จะปลูกรอบๆบริเวณโรงเพาะเลี้ยงอีกด้วย ซึ่งทีมงานพยายามจัดการระบบการเลี้ยง ให้อยู่ในแนวทางการลดขยะให้เหลือศูนย์ หรือ Zero Waste เพื่อยื่นขอให้โรงเพาะเลี้ยงแห่งนี้ได้มาตรฐาน Organic Thailand ต่อไป
ข่าวผู้มาเยือนในรอบสัปดาห์ ช่วงค่ำวันศุกร์ที่ 13 ธันวาคม 2567 ท่านสมณะเพาะพุทธจันทเศรษโถหรือท่านจันทร์และคณะประมาณ 20 ท่าน ได้มาพักค้างที่ราชธานีอโศก เพื่อเตรียมไปร่วมงานบุญล้อมข้าวที่ศีรษะอโศกค่ะ แม้ทีมต้อนรับไม่ได้ทราบล่วงหน้า แต่การจัดวางบทบาทชุดบุคลากรพร้อมเครื่องนอนที่พักชายหญิงไว้แล้ว ซึ่งแม้อาจจะติดขัดนิดหน่อย แต่ก็ดำเนินการไปได้ด้วยดี โดยมีท่านสมณะดินไทยให้ความเมตตามาทักทายฆราวาสที่ติดตามท่านจันมาณเฮือน00ก่อนแยกย้ายกันไปยังที่พักชายหญิงณอาคารบวร รวมทั้งท่านสมณะแสนดินได้ช่วยจัดเครื่องนอนที่พักให้ท่านจันณเรือพญาแถค่ะ ช่วงเช้าถัดมาภายหลังที่ฝ่ายฆราวาสได้รับประทานอาหารว่างอุ่นๆ ยามเช้าได้ขอใส่บาตรตามพุทธประเพณีแล้วได้เดินชมทัศนียภาพริมมูล โดยท่านจันทร์ได้โยงเข้าสู่การบรรยายธรรมได้อย่างเพลิดเพลิน แล้วพาเยี่ยมชุมชนเฟส 1 สีชมพู ได้หยุดทักทายดูระบบการศึกษาของโรงเรียนอนุบาลตุ๊กติ้วสมุนพระราม ก่อนไปสนทนาธรรมกับคุณตุ๊กสิริมา และคุณราวโนชาวฟินแลนด์ ณเฮือนคอยวาแล้ว ก่อนรับอาหารมื้อเช้าในช่วงเวลา 9:30 น.ที่เฮือน00ค่ะ ในช่วงบ่ายท่านจันทร์มีกิจนิมนต์บรรยายธรรมนอกพื้นที่ ซึ่งชาวคณะได้ติดตามไปทั้งหมด และกลับมาพักค้างที่บ้านราชอีกหนึ่งคืนก่อนเดินทางไปร่วมงานบุญล้อมข้าวที่ศรีษะอโศก ในเวลา 5 นาฬิกาของเช้าวันอาทิตย์ที่ 15 ธันวาคม 2567 ค่ะ ในวันศุกร์ที่ 20 ธันวาคม 2567 ช่วงเช้า 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาโดยประมาณ คณะครูและนักเรียนชั้นม.1 จำนวน 33 ท่าน จากโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ ได้มาทัศนศึกษาวิถีชุมชนมีศีล ภายใต้ระบบสาธารณโภคี ภายหลังที่นักเรียนและคณะครูได้รู้วัฒนธรรมการทักทาย วิถีการกินการอยู่ร่วมกันทั้งทางด้านการศึกษา ด้านสุขภาพ การให้การบริการ การทำงานในระบบหมู่กลุ่ม โดยเฉพาะงานกสิกรรมซึ่งเป็นฐานงานหลัก คณะครูได้มีความสนใจซักถามการนำเด็กมาพักค้าง เพื่อเข้าค่ายด้านงานกสิกรรมอย่างครบวงจร ก่อนเดินทางกลับ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ